ไม่ค่อยอะ รสชาติไม่ค่อยโอเลย สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ ก่อนอื่นนะคะคำว่าไม่ค่อยในภาษาเกาหลีออกเสียงแบบนี้นะคะ 별로 별로 ตำแหน่งของคำว่า 별로 หรือว่าไม่ค่อยนี้นะคะ ก็เหมือนภาษาไทย ซึ่งจะวางไว้หลังประธานหรือว่าก่อนกริยานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีเพื่อนมาถามเรานะคะว่า ไปฉีดยามาครั้งที่แล้วว่าเจ็บมากหรือเปล่า แล้วเราต้องการตอบว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ พูดแบบนี้นะคะ 별로 아프지 않았어요 คำว่า 별로 แปลว่าไม่ค่อยใช่ไหมคะ 아프 มาจากคำว่า 아프다 ที่แปลว่าเจ็บนะคะ 지 않았어요 แปลว่าไม่ในรูปอดีตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 별로 아프지 않았어요 ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะสองคนนั้นน่ะเขาเข้ากันไม่ค่อยได้ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ พูดแบบนี้นะคะ 두 사람 사이가 별로 안 좋아요. คำว่า 두 사람 แปลว่าสองคนใช่ไหมคะ 사이가 หรือว่า 사이 แปลว่าความสัมพันธ์ความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ 별로 ไม่ค่อย 안 ไม่ 좋아 ไม่ดี ในประโยคนี้นะคะ หรือประโยคก่อนหน้านี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้คำว่า 별로 ซึ่งแปลว่าไม่ค่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ในประโยคถัดไปก็ต้องเป็นรูปปฏิเสธ หรือมีคำว่าไม่ตามมาด้วยเช่นกันค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ 3 กันนะคะคำว่า 별로 หรือว่าไม่ค่อยนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำต่อท้ายคำนี้เสมอไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนมาถามเราว่าเอออาหารร้านเนี้ยรสชาติเป็นไงมั่ง เราอยากจะตอบว่าไม่ค่อยอะหรือว่าไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยโอเค สามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ 별로야 별로야 หรือหากต้องการตอบว่า รสชาติไม่ค่อยโอเลยเนอะ พูดแบบนี้นะคะ 맛이 별로네요. 맛이 별로네요. คำว่า 맛 หรือ 맛이 แปลว่ารสชาตินะคะ 별로 ไม่ค่อย 네요 เลยเนอะ 맛이 별로네요.